สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ รายการพระเครื่องเมืองสยาม 88 นะครับ EP ที่ 45 นะครับ วันศุกร์ที่ 9 มกราคม 2568 นะครับ ผมกลับมาพบกับแฟนๆ พี่ๆ น้องๆ และ เพื่อนๆ ทางบ้าน แฟนๆ ทางบ้านนะครับ อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มีพระสวยๆ นะครับ มานำเสนอเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้รายการที่ 1 นะครับ รายการที่ 1 ของวันนี้ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับ พิมพ์พิเศษนะ เนื้อเมฆพัดเป็นสมเด็จวังหน้านะครับ นี่ เนื้อเมฆพัดนะ สมเด็จเกศชัยโยเนื้อเมฆพัดนี่ สมเด็จวังหน้าแปะแผ่นทองนี่นะครับ นี่นะครับ แปะแผ่นทองขัวโต้นี่ เนื้อเมฆพัดสวยๆเลย นี่นะครับ พี่ๆท่านใดที่ชอบสมเด็จสายแปลกใหม่ที่ชอบสะสมนะครับสามารถจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับ สบายๆนะครับ นี่ ด้านหลัง สมเด็จวังหน้านะครับ นี่ เนื้อเมฆพัดพิมพ์เกศชัยโยแบ่งปันเบาๆนะครับ อันนี้พร้อมตลับเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมแบ่งปันเบาๆ400 บาทนะครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ รายการที่2รายการที่2จะเป็นสมเด็จพิมพ์ปกโพนะครับ วัดระฆังนะครับ นี่นะครับปกโพโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับ แตกแห้งอย่างนี้เลยนะครับ นี่ แห้งแตกลายงาอย่างนี้นะครับ นี่ครับสวยๆนะครับนี่ นี่นะครับ นี่ด้านหลังโอ้ผิวพรรณก็ด้านหลังก็โอเคนะครับ สวยงาม แบ่งปันเบาๆนะครับ300 บาทรวมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ รายการที่3นะครับรายการที่3ก็จะเป็น สมเด็จสองคลองนะครับ นี่ ฝากกุนะครับ บางขุนพรหมนี่ เนื้อก็จะแห้งๆอย่างนี้นะครับ เหมือนโดนน้ำโดนความชื้นนะครับ เนื้อก็จะแบบนี้นะครับ มีคราบเชื้อราครับ ความเสียหายของพระครับเนี่ย แต่มันเป็นเอกลักษณ์ของพระชนิดนี้นะครับ นี่ เขาเรียกเนื้อเน่านะครับ เนื้อสองคลอง นี่ครับแบ่งปันเบาๆนะครับ300 บาทนะครับ พร้อมตลับนะครับ ตลับเลี่ยงกันน้ำนะครับนี่ รายการที่4นะครับรายการที่4เป็นสมเด็จเนื้อหาเก่าแล้วกัน ถ้าอย่างนี้เนื้อหาเก่าถึงยุคนะครับ อันนี้ มันๆเลยนะครับเนี่ยคราบมันเลย สวยๆ นี่นะครับ แบ่งปันเบาๆนะครับ พร้อมตลับเลี่ยมกันน้ำนะ300 บาทครับรวมส่ง รายการที่5นะครับมาต่อที่รายการที่5รายการที่5นี่เป็นสมเด็จก้างปลานะครับนี่ มาดูกันเลยนี่ครับ พิมพ์ทรงสวยๆอย่างนี้นะครับก็จะ พิมพ์ก็จะแบบ อบอวบหน่อยครับมนๆหน่อยนะครับนี่ นะครับสมเด็จก้างปลานะครับนี่ สายแปลกใหม่พี่ๆท่านใดชอบก็ทักกันมาได้นะครับขอรูปภาพเพิ่มเติมนะแอดไลน์มานะ มาคุยกันนะครับแบ่งปันกันเบาๆเลยสมเด็จก้างปลานี่ องค์นี้300 บาทนะครับรวมส่งนะเก็บเงินปลายทางโอเคครับ รายการที่6นะครับรายการที่6ของวันนี้ก็จะเป็นพระนางพญาวัดนางพญานะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ตลับเล่มปิดหลัง ตลับปิดหลัง นี่นะ ดูเนื้อหานะครับ นี่ครับ เนื้อหาสวยๆนะครับนี่ รายการที่6นะครับพระนางพญานะนี่ โอเค300 บาทนะครับรวมส่ง ที่รายการที่7นะครับ เป็นอีกองค์นะครับองค์นี้จะออกน้ำตาลอ่อนนะครับออกส้มนะน้ำตาลอ่อนส้มนะ อันนี้พิมพ์เข่าตรงนะครับเข่าตรงอกตันนะครับอันนี้ สวยงาม เข่าตรงอกตันอันนี้โอ้โหเหมือนมีหน้ามีตานะองค์นี้ <laughs> ดูงี้เหมือนมีหน้ามีตา โอเค องค์ที่7นะครับแบ่งปันเบาๆครับราคาเดิมนะ องค์ที่8ครับองค์ที่8จะเป็นเข่าโค้ง นี่นะครับเข่าโค้งนะครับนางพญาเข่าโค้งนะครับองค์นี้ นี่สวยนะองค์นี้สวยนะนี่ เข่าโค้งเลยนี่โอ้โหหน้านี่คมมน เส้นสังกติชัดเจนซอกแขนลึก สวยงามครับองค์นี้ราคาเดิมนะครับ300นะรวมส่ง รายการที่9นะครับรายการที่9วันนี้จะเป็นพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะนี่ รอยกดด้านหลังนะรอยมือก้นหอย ดูครับดูความสวยนะนี่ ธรรมชาตินะครับนี่ ชัดเจนโดยสวยนะพี่ๆท่านใดชอบก็ติดต่อทักมานะครับแบ่งกันมาก็เบาๆนะครับ300 บาทเท่านั้นนะ รวมส่งเก็บเงินปลายทาง นี่ รายการที่9นะครับนี่รายการที่9 มาที่รายการที่10นะครับรายการที่10ก็เป็นอีกองค์นะครับผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่อีกองค์นะ อันนี้เนื้อหาก็จะมันๆหน่อยองค์นี้ สวยๆเลย ออกส้มนะครับมัน ออกน้ำตาลแดงอ่ะผมตาไม่ค่อยดีนะขอโทษ นี่นะครับนี่ หน้าก็เป็นธรรมชาติดีนะครับนี่ สวยๆนะครับมัน นั่งมันพิมพ์ปันมิบางมานวิชัยนะครับสวยๆนะ แบ่งปันกันเบาๆราคาเดิมนะครับ300 บาทรวมส่งพร้อมตลับนะครับ โอเครายการที่11นะครับรายการที่11วันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะ นี่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะนี่พิมพ์นิยมนะของเรา อยู่ในตลับนะครับนี่ผมใส่ตลับให้สวยๆเลยพี่ๆที่ไหนๆชอบเอาไปบูชาใช้เลยนะครับนี่โอ้โหสวย เนื้อหาสวยๆเลยเนี่ย นะครับ โอ้เนื้อหาสวยนะครับเนี่ย คราบขี้เบ้าต่างๆนะสวยเลย หลอกมาแล้วตัดช่อนะครับนี่ หลวงพ่อเงินนะครับโอ้ดูตาสวย สวยๆนะครับนี่ แบ่งปันเบาๆนะครับ พร้อมตลับนะครับ350นะครับรวมส่งนะครับ นี่นะครับ นี่เลยนะครับ ต่อมานะครับรายการที่12นะครับ รายการที่12นี่นะครับ หลวงพ่อเงินปี15นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ ต่อโค้ดนะครับองค์นี้ต่อโค้ดนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์มือจุดนะครับ นี่ครับพิมพ์มือจุดนะครับ สวยๆนะครับตรงนี้15นะครับ นี่ พร้อมตลับนะครับอยู่ในตลับสวยๆเลยนะตลับเลี่ยมปิดหลังนะไอ้ตลับกันน้ำปิดหลังไม่กันน้ำขอโทษพี่ขอโทษ ตลับสวยๆนะครับตลับปิดหลัง นี่ สวยๆเลย แบ่งปันเบาๆนะครับองค์นี้นะครับพี่ๆน้องๆเอาไปใช้กันเลยนะครับสวยๆพร้อมตลับนะ350เท่านั้นนะครับรวมส่งนะครับนี่ ต่อมารายการที่13นะครับ รายการที่13นี้เป็น พิมพ์นิยมนะครับมาต่อ รายการที่13มาดูกันนี่เป็นพิมพ์นิยมสวยๆนะ ครับ เนื้อออกน้ำตาลนะครับน้ำตาลส้มเลยครับเหลืองๆนะครับ นี่ครับดูซองสังกติคาเบ้านะสวยๆนะครับนี่ ตากลมเลยครับ เปลือกตา ตาเหมือนเปลือกไข่ครับเหมือนไข่ผ่าซีกนะสวยๆนะ นี่นะครับพิมพ์ พร้อมตลับนะนี่สวยๆนะครับนี่ แบ่งปันกันเบาๆนะครับตรงนี้นะครับ350นะครับรวมส่งนะครับ นี่เลย รายการที่14นะครับ รายการที่14นะครับ มาต่อกัน รายการที่14นี่นะครับ หลวงพ่อเงินอีกองค์นะนี่ นี่ครับ เนื้อหาสวยนะครับองค์นี้นี่ เก่าถึงยุคเลยนี่คราบเก่า เหลืองเลยครับเหมือนทองเหลืองนะครับสวยๆนะครับนี่ เนื้อทองผสม นี่ครับดูกันชัดๆเลยนะครับ ชอบทักมานะครับขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับได้เลยนะครับ นี่นะครับ แบ่งปันเบาๆนะครับตรงนี้นะครับนี่องค์นี้เปิดหลังโอเคสวยๆครับ แบ่งปันเบาๆนะครับ350ครับ มาที่องค์ที่15นะครับ องค์ที่15นะครับ องค์ที่15เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ มาที่องค์ที่15นะครับนี่ผิวสวยเลยองค์ที่15เป็นพระที่สวยอีกองค์นะครับนี่ ซอกสังกตินะ สวยๆ คราบโลหะทองเหลืองทองผสมนะครับผ่านกาลเวลานะสวยๆคลาสสิกมากเลยนะครับเนี่ยอยู่ในตลับนี่สวยจริงๆเลย เนี่ยครับ แบ่งปันกันเบาๆนะครับตรงนี้นะครับนี่350นะครับรวมส่งนะนี่นะครับ รายการที่16นะครับต่อมา16นะครับเป็นอีกองค์นะสวยๆนะหลวงพ่อเงินนะ รายการที่16นี่ โอ้พิมพ์นี้พิมพ์แปะยิ้มเลยนะสวยๆอย่างเงี้ยครับ ดูซอกแขนนะชัดเจนหน้าตา โอ้พิมพ์แปะยิ้มนะครับเนี่ย แบ่งปันกันเบาๆสวยๆแบบนี้นะครับพิมพ์นิยมอย่างนี้นะครับอ๋อสวยจริงๆ350นะรวมส่งนะครับหลวงพ่อเงินนะนี่นะครับเลือกเอานะครับชอบองค์ไหนทักมานะครับ หลวงพ่อเงินสวยๆนะ รายการที่17นะครับต่อมารายการที่17 17นี้เป็นเหรียญจอบนะครับเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะ นี่สวยๆอย่างนี้นะครับดู เหรียญจอบ ผิวเหรียญด้านหลังนะครับนี่ สวยงามชัดเจน นี่นะครับ แบ่งปันกันเบาๆครับหลวงพ่อเงินตรงนี้ครับ300 บาทนะครับเหรียญจอบนะโอเค รายการที่18ต่อมานะครับ18จะเป็นพระกิ่งนะครับพระกิ่งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับพระกิ่งชินบัญชรนะ โอ้อันนี้เนื้อออกพายเงินเลยนะอันนี้ ก้นตอกศาลานะครับนี่ตอกศาลาสวยๆ ผมส่องให้ดู นี่ครับโค้ดเนี่ยโค้ดศาลาเนี่ยนะโอ้ชัดเจนเนี่ย โค้ดศาลามีเสี้ยนด้วย นี่นะครับ พระกิ่งชินบัญชรนะครับ ด้านหลังตอก โค้ดนะนะครับนาเล็กนะเม็ดงานะครับมีเสี้ยนด้วยในโค้ดนะนะดู นี่โค้ดนะด้วยโอเคสวยๆนะครับนี่ เม็ดผสมกลมเลย องค์ที่18นะครับพระกิ่งนะครับชินบัญชรนะครับ350นะครับ350แล้วกัน เบาๆแบ่งกันไปเลยครับ รายการที่19นะครับ อีกองค์นะกิ่งชินบัญชรนี้ตอกเลขนะครับ172โอเคก้นทองแดงกิ่งชินบัญชรก้นทองแดงมาสวยๆดูกันเลย นี่โอ้โหพิมพ์ทรงชัดเจน ตอกน้าเม็ดงานะผมไม่ดูด้วย น้าเล็กเม็ดงามีเสี้ยนเลยเนี่ยน้าเล็กเม็ดงาโอเคสวยๆนะ นี่ หน้าคมๆแบบนี้นะแบ่งปันเบาๆครับ350ครับรวมส่งนะครับกิ่งชินบัญชรหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ นี่ครับ รายการที่20ครับอีกองค์นะพระกิ่งชินบัญชรหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะ นี่ก้นเงินตอกไตรมาสนะครับ ปั๊มไตรมาสนี่ปั๊มไตรมาสก้นเงินไตรมาส สวยๆนี่ ผิวออกพายลุ้งนะเนี่ยออกลุ้ง ลุ้งนิดนึง เนื้อนวะเลยแหละเนี่ยสวยๆเนี่ยครับ ตอกนะเหมือนกันเนี่ยตอกโคตรนะ โคตรนะเล็กสวยๆครับ นะเม็ดงาเขาเรียก สวยๆแบบนี้นะ แบ่งปันกันเบาๆครับพี่ๆน้องๆเอาไปเลย350รวมส่งนะครับ สบายเบาๆครับแบ่งกันใช้กับของดีๆนะโอเค รายการที่21นะครับ21ของวันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวด เนื้อทองทิพย์นะครับหลวงปู่ทวดเนี่ยเนื้อทองทิพย์ด้านหลังก็จะตอกนะครับ ตอกคุด ปั๊มตาครับรังสีอันนี้มโนลมหลวงพ่อทวดวัดจ้างให้นะครับนี่ ตอกชอชิงฝังเม็ดแร่ ปิดด้วยอุดกิ่งด้วยฝานะนะครับ ครบสูตรนะ องค์นี้เบาๆนะถ้าพี่ๆท่านไหนจะเอาทักมาหาผมนะปิดได้เลยนะ เอา350พอรวมส่งนะแบ่งปันกันไปครับเอาไว้ใช้ครับสวยๆหลวงปู่ทวดครับ รายการที่22ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเหมือนกันเป็นเหรียญฉลุนะนี่เหรียญฉลุ หลวงปู่ทวดวัดช่างให้นะเหยียบน้ำทะเลจืดนี่ เป็นเนื้อเปียกทองนะเนื้อทองทิพย์นะนี่ ด้านหลังหลวงปู่ทิมด้านหลังอาจารย์ทิมนะนี่ หลวงปู่ทวดเนื้อเปียกทองนี่หลังอาจารย์ทิม เบาๆครับ300 บาทตรงนี้รวมส่ง รายการที่23 23นี้จะเป็นรูปหล่อลอยองค์ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์บัวรอบนะอันนี้พิมพ์บัวรอบครับ สวยๆพิมพ์บัวรอบนี่พิมพ์บัวรอบ นี่เลยรูปหล่อลอยองค์อันนี้ พิมพ์บัวรอบสวยๆก้นลายเซ็นนี่ก้นลายเซ็น ก้นลายเซ็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับเนี่ยครับ เป็นก้นลายเซ็นสวยๆนะครับ เอาไปเบาๆครับ300พอครับไม่เป็นไรครับไม่มีตลับนะครับ ตลับถ้ามีตลับผมจะใส่ให้นะครับ350แต่ไม่มีครับเอาไปแบ่งปันเอาไปใช้ครับสวยๆครับ รายการที่24หลวงปู่ทวดนะครับลอยองค์เหมือนกัน พิมพ์เบตงนะครับตอกเลข7หลวงปู่ทวดเบตงสวยๆเนี่ยเบตง เห็นพี่ๆหลายๆคนชอบนะทักมาหาหมดแล้วเนี่ยนี่ผมก็หามาให้เพิ่มเติมเรื่อยๆนะ แบ่งกันเอาไปใช้พระสวยๆดีๆนะครับหลวงปู่ทวดลอยองค์เบตงสวยๆนะ300 บาทพอครับองค์นี้ครับพี่ๆน้องๆโทรมาได้นะติดต่อกันเลย องค์ที่25อีกองค์หนึ่งเบตง หลวงปู่ทวดลอยองค์เบตงนะครับสวยๆเบาๆแบ่งกันใช้เนี่ยใส่ตลับสวยๆเลยครับ request มาได้นะครับอยากได้พร้อมตลับนี่เดี๋ยวผมหามาให้นะโอเค อยู่ที่ไหนก็จะไปหามาให้แฟนคลับพี่ๆน้องๆขอแค่บอก ทักไลน์มาคุยนี่เลยครับสวยๆนะองค์ที่25 300 บาทเท่านั้นนะครับรวมส่งนะสวยๆครับนี่หลวงทวดเบตง รายการที่26นะครับอีกองค์นะครับเบตงอันนี้ตอกเลขตอกเลขเห็นแล้วนะ ดูที่ความสวยครับ เลขอะไรก็ได้ขอให้รูปพระสวยนี่ ผิวสวยเลยครับเนี่ยโอ้ยลอยองค์ สวยมากๆมันเลย แบ่งปันกันเบาๆนะ300 บาทรวมส่งนะครับหลวงปู่ทวดเบตงนะครับนี่ รายการ26รายการที่27 27มีเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ หลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์ใหญ่เนี่ย เนื้อโลหะพิมพ์ใหญ่สวยๆเลยเนี่ยดูคราบขี้เบ้าเต็ม บัวคมชัดเจน นี่หน้าสวย ครับเส้นหน้าผากเส้นสังคติ มือหน้าแข้งสวยงามนะครับตรงนี้สวยจริงๆครับขี้เบ้าธรรมชาติมากเลย เนี่ยครับ แบ่งปันกันเบาๆนะองค์นี้นะครับ300พอครับรวมส่ง เอาไปใส่ตลับนะใครอยากได้ตลับบอกนะเดี๋ยวใส่ให้สวยๆครับนี่ รายการที่28อีกองค์หนึ่งครับพิมพ์ใหญ่เนื้อโลหะครับนี่ ครับขี้เบ้าเต็มองค์สวยๆนี่เลยนะครับ แบ่งปันกันเบาๆครับ300อยากได้ตลับบอกได้เลยนี่สวยๆนะครับ เบาๆแบ่งกันใช้ครับแขวนบูชาพระนิรันตรายของเราครับ รายการที่29นะครับ29เป็นอีกองค์สวยๆเป็นพิมพ์เล็กนะอันนี้พิมพ์เล็กเหมือนกันพิมพ์อาปาเช่ครับนี่ พิมพ์อาปาเช่เล็กสวยๆนะนี่เบาๆเลยครับขี้เบ้าสวยๆเนี่ยแข้งขีด แก้มอาปาเช่เนี่ยครับนี่ แบ่งกันเบาๆครับ300 บาทรวมส่ง รายการที่30นะครับ30เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เล็กนะครับทอจุดนะครับอันนี้ทอจุด หลังหนังสือนะสวยๆเลยนี่ทอจุดหลังหนังสือ นี่แบ่งกันเบาๆครับ300 บาทรวมส่งครับ ทอจุดดูก่อน ไม่เห็น ตากลมๆอย่างนี้นะครับ รายการที่31นะครับ31วันนี้จะเป็นเหรียญนะครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับเหรียญรูปไข่นะครับนี่ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ สวยๆมากเลยเนี่ย2482หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะนี่เหรียญกลมรูปไข่นะ นี่ดูผิวเหรียญ มุมนี้ก็สวยมุมนี้ก็สวยนี่ เบาๆครับแบ่งปันครับเหรียญหลวงพ่อเดิม300 บาทรวมส่งนะครับพี่ๆน้องๆนี่ สวยครับ รายการที่32ครับเป็นเหรียญอีกเกจิหนึ่งนะครับนครสวรรค์เหมือนกันครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับเหรียญส่งน้ำ นี่สวยเลยเหรียญส่งน้ำนี่นะครับ หลวงพ่อพรหมแบ่งปันเบาๆนะอันนี้รายการละ300เหรียญนี้300 บาทรวมส่งครับสวยๆครับ เหรียญส่งน้ำหลวงพ่อพรหมปี251อะไรเนี่ย2517โอเค เนี่ยสวยๆนะครับ มาที่รายการที่33นะครับจะเป็นพระปิดตานะครับนี่ปิดตาเนื้อสำริดนะครับเนี่ย อันนี้เนื้อสำริด หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะครับนี่หลวงปู่นาค พิมพ์สะดือครับนี่พิมพ์สะดือ สวยๆนี่เนื้อสำริดนะนี่ สวยๆเลย รายการที่33นะครับ หลวงปู่นาคนะครับวัดห้วยจระเข้พิมพ์สะดือนะครับ โทษทีนะครับเมื่อกี้มีปัญหานิดนึงก็เทคนิค นี่นะครับสวยๆนะครับนี่ พิมพ์สะดือนะครับแบ่งปันกันเบาๆนะครับองค์นี้พี่ๆน้องๆ300 บาทนะครับตะเข้อีกองค์นะพิมพ์พระปิดตานะครับองค์นี้ นี่หลังมีจานด้วยมีจานนะครับองค์นี้ อันนี้จะเป็นพิมพ์หูกระต่ายนะพิมพ์กระต่ายนะครับนี่ พิมพ์หูกระต่าย สวยๆเลยนะครับพิมพ์นี้พิมพ์หูกระต่ายมีจานด้วย นี่นะครับหลังจาน แบ่งปันกันเบาๆเลยองค์นี้เอาไปใช้นะครับมหาอุดนะครับ300 บาทรวมส่งครับ รายการที่35ครับเป็นอีกองค์นะ พระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะพิมพ์สะดือครับนี่สวยๆเลย หลังมีจานนะครับ สายมหาอุดนะครับชอบนะครับเมตตามหานิยมมหาอุดนะ พลาดไม่ได้นะครับแคล้วคลาดคงกระพันนี่พระปิดตา หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้พิมพ์สะดือนะครับ รายการที่36เป็นพระปิดตาครับอีกคนละสายนะนี้ นี่ครับปิดตาหลวงปู่เอี่ยมครับวัดสะพานสูงนะครับนี่เนื้อเมฆพัดนะนี่ สวยๆนะครับนี่ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนี่ เนื้อเมฆพัด นี่แบ่งปันเบาๆนะครับเนี่ยตรงนี้รวมส่ง300 บาทนะครับเอาไปใช้กันเลยนะครับ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ รายการที่37ครับพระสังกัจจายหลวงพ่อเงินนะครับ พระสังกัจจายหลวงพ่อเงิน ออกกุวัดขวางนะครับเขาเรียกวัดกุวัดขวางนี่นะครับ พระสังกัจจายครับเนื้อโลหะผสมนะเนื้อทองเหลืองนะ นี่เนื้อทองผสม พระสังกัจจายหลวงพ่อเงินนะครับสวยๆนะนี่หน้าตาอย่างนี้อ้วนๆอย่างนี้เลยครับ นี่แบ่งปันเบาๆครับ300 บาทรวมส่งนะครับ รายการที่37รายการที่38นะครับ18ต่อมาจะเป็นเสือนะครับ เสือหลวงพ่อวงวัดปริวาสนะครับนี่ เสือหลวงพ่อวง นี่ สวยๆนะครับแบ่งปันกันเบาๆเอาไปใช้กันเลยครับ300 บาทนะครับรวมส่ง รายการที่39นะครับเมื่อกี้38นะโทษทีเลย39เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับนี่เหรียญหลวงพ่อแดงนี่เลย บรรยายตามภาพไปเลยสวยๆนี่ แบ่งปันกันเบาๆนะครับ300 บาทรวมส่ง โอเคมาถึงรายการที่40นะครับรายการสุดท้ายนะครับ จะเป็นขุนแผนนะครับขุนแผนเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ ขุนแผนขัวโตนะครับนี่แบบแผ่นทองนะของสายวังหน้านะขัวโต เนื้อหาก็จะเป็นนี้ครับเนื้อไม่กระสิทธิ์นะ แบ่งปันเบาๆครับองค์นี้เอา350พอครับรวมส่งนะครับนี่ สวยๆเลย สำหรับวันนี้นะครับก็มีอยู่40รายการนะครับพระเครื่องที่ผมนำมาเสนอนะครับ แล้วก็มาโชว์พี่ๆน้องๆแฟนๆทางบ้านนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับกดติดตามช่องผมแล้วกดถูกใจนะเดี๋ยวผมจะนำพระสวยๆดีๆมานำเสนอให้พี่ๆน้องๆอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ